ใจดีนิทานเรื่อง หมูเด้งกับก้อนหินพูดได้ เช้าวันหนึ่ง หมูเด้งเดินเล่นริมลำธารแล้วพบกับก้อนหินสีเทาเรียบเนียนวางอยู่
หินนี่ดูแปลกจัง
หมูเด้งพูดพร้อมเอาจมูกดมใกล้ๆ ทันใดนั้นเสียงเล็กๆดังขึ้นจากก้อนหิน
เจ้ากำลังทำอะไรนะ
หมูเด้งตกใจ หินพูด
ได้เหรอ
ก้อนหินหัวเราะและบอกว่า
ข้าไม่ใช่หินธรรมดา ข้าคือหินแห่งปัญญา
จุ๊บแจงปูนปั้นและโป๊งโป๊งรีบมาดูด้วยความสนใจ
ข้าช่วยตอบคำถามทุกอย่างได้ ลองถามข้าดูสิ
ก้อนหินพูด หมูเด้งถามว่า
อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต
ก้อนหินตอบด้วยเสียงนุ่มนวล
การมีเพื่อนที่ดี และช่วยกันในทุกสถานการณ์
หมูเด้งและเพื่อนๆยิ้มพร้อมกัน จากวันนั้นพวกเขากลับมาเยี่ยมก้อนหินเสมอ เพื่อขอคำแนะนำดีๆ จบ